สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวนัส ดั้มซิ่งนะคะทุกคน เช้านี้ เช้านี้กับวันทำงาน เห็นไหม ไกลๆ น้องวายมันขวางทางนะ อันนี้น่าจะเป็นเที่ยวแรกหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ ได้รถเข้ามา แต่ก็ยังไม่มีทางรถออกนะ หรือว่าเขาดันหรือเปล่า อ๋อ พี่การ พี่การมา ใจเย็น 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 โอ้ <laughs> ขวางแล้ว ขวางแล้ว ชึบชึบชึบ อ๋อ นี่รอยรถเข้านะคะ รอยรถปิกอัพ เละเทะไปหมดเลย มันก็มีแค่ช่วงนี้แหละ ช่วงเดียวนะคะทุกคน ถ้าใครนะคะที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้อะค่ะ คือฝนตกแบบนี้แหละ แต่คือทางเราไม่ได้ปาด ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ไถก่อนใช่ไหม แล้วมันก็วิ่งได้ เหมือนแบบ มันเป็นร่องของมันแล้วอะวันนั้นอะ แต่อันนี้เมื่อวานอะคือเราทำทางเสร็จใช่ไหม เมื่อวานตอนเย็นใช่ไหม คือเลิกงาน ทำทางเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ ได้เวลากลับบ้านประมาณ 6 โมงนี่แหละ แล้วฝนก็ตก 6 โมงเย็น ฝนตกหนัก หนักมาก แต่ที่บ้านนั้นก็ไม่ตกเลย ตกนิดเดียว แล้วก็มาตกตอนช่วงดึก อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็นๆ ลูกผี ขับรถโง่ๆ พูดเล่น ให้ไปดูข้างหลัง ไม่ได้ ฮะ เกาะไม่ได้ ไม่ต้องใส่ เลิกใส่ พอใส่ปุ๊บ ต้องติดปั๊บ อุ้ยทำไมมันเละเทะช่วงนี้น่ะ ทำไมทางช่วงนี้มันเละเทะ อันนี้เที่ยวแรกใช่ไหมนี่ มันกล้ามาก กล้ามาก นู่นลูกพี่เองมาแล้ว ขับรถโง่โง่
เออไปจะโดนรถด้วย
ไม่ทางมันลื่นเฉยๆดอก ดีนะกันชนถอดง่าย ถ้าเป็นของค่อยนี่ค่อยต้องมุดนะ มุดไปถอดข้างใน เออ ฝั่งขวานี่น่าจะเหยียบต้นยางแล้วมั้ง โอ้ยบ่มีหม่องยางไป ตูดเบี้ยวนะคะตูดเบี้ยว น้ำขังเลย ไปแม่ ไปแม่ มาแม่ เอารถมาเร็วๆพี่เบิร์ดเร็วๆที่ทางแบบนี้นี่ฉลาดนะ ที่ทางแบบนี้นี่ฉลาดนะ ไม่ยอมมานะ ลากยาวๆไปเลยค่ะ
จะมาเติมเมื่อไหร่ มาเลย
ประหยัดเนาะ มาแล้วมาแล้วบังเบิร์ด อันนั้นโตอยู่ข้างหลังนี่มีใครเนี่ยพี่รุย พี่เบิร์ดแล้วก็พี่รุย วันนี้น้องวายมาเช้านะคะมันเอาเที่ยวแรก ฮ่าฮ่าเป๊แล้วเป๊แล้ว เป๊แล้ว เป๊แล้ว
ล้อเนี่ย ดูเอาครับ สายไปสาย
รอดปะเนี่ย รอดปะเนี่ย เอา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 เกียร์อะไรเนี่ย ไปเลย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  เงี้ยวเงี้ยว มานี่หน่อยบะ มานี่หน่อยบะ เดี๋ยวตกทาง ตกร่องฝั่งนู้นนี่แย่เลยนะนี่ ไอ้ยะ ทำไมไม่เอาหน้าดินเทก่อนไม่ได้นี่ ไอ้ตรงลื่นๆ นี่ เดี๋ยวรอพี่รุยมาก่อนนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวจะเดินไปเอารถเข้ามาข้างใน เพราะว่าน่าจะเอารถไว้ข้างนอก เดินเข้ามา วันนี้น่าจะลำบากอยู่นะทางหลบเรานี่
แค่คนละรอบสองรอบนี่แหละ มันก็ดี เรียนยากขึ้นแค่ เออ เออ เออ
นะ อ๋อ สงสัยเสี่ยเต้ยจะไปเอารถให้นะคะ น่าจะไปเอารถหกล้อให้น็อตหรือเปล่า
ซ้ายขวา รถหนัก คอยท้ายไว้ ถ้ารถหนัก ได้
รู้สึกว่าเนี่ยตกรอบนี้น่าจะหนัก หนักกว่ารอบนั้นนะ สามีดีเด่น ไปเอารถให้ หรือเปล่า มาละ สามีดีเด่น ตอนแรกว่าจะออกไปเอารถเอง ออดแอด ออดแอด ไม่ได้อัดจาระบีเลยนะคะ นานแล้ว พอดีว่าไอ้นั่นเสีย ก็เลย นัทก็เลยไม่ได้อัดเลย หัวอัดมันเสีย ทีนี้ก็ยังไม่มีเวลาไปซื้อ พอจะไปก็ลืมนะคะ พอจะไปซื้อก็ลืม ก็ยังโอเคนะคะ เข้าได้นะคะเข้าได้ออกได้นะคะทุกคน
ปลา ปลา
แต่วันนี้รถไถก็น่าจะ
เรียนกัน
อยู่ทำทางก่อนนะช่วงเช้าคิดว่า
มันก็เป็นรอบลอยเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ไม่งั้นก็คงจะลำบากน่าดู
ปลา ก็ได้นะ แต่ว่า คนละรอบสองรอบนี่แหละก็สบายแล้วสบายแล้ว
เอ้ยปี วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีรถมาช่วยวิ่งนะคะ2คันก็เป็น รถของ พ่อพี่โตนะคะแล้วก็ไอ้แจ็ค จะมาวิ่งด้วยวิ่งช่วยเพราะว่าเรากะว่าจะให้มันเสร็จวันนี้พรุ่งนี้นะคะเพราะว่าเราจะมีงานโต เพราะที่ลงอยู่นี่เราก็เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วแหละทุกคน เราก็เลยตอนแรกอะคือความคิดตอนแรกเลยใช่ไหมพรุ่งนี้เรามีงานข้างนอกนะคะแล้วทีนี้ ก็เลยกะว่าจะเอารถมาช่วย2คันใช่ไหมให้มันวิ่ง เสร็จภายในวันนี้เลย แต่ทีนี้ทางนั้นก็เลื่อนนะคะเลื่อนนัดนะคะก็ น่าจะ เราก็จะมีเวลาวิ่งอีก2วันนะคะ แต่อีกอย่างทางเรามันไกลไงทุกคน แล้วทีนี้เดี๋ยวรถแมคโครจะได้จอดรอเนาะ ทางไกลไม่พอนะคะ ที่เทยากอีก ทีนี้ก็ต้องตัด รถ <laughs> แบ่งกันเท ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนนะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ